I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
ไปด้วยกันป่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปด้วยกันป่ะ กับการเดินทางของพี่กั้งกับลูกน้ำและหญิงจุนจาน
วันนี้ เรามีทริปจะไปไหนกันเหรอลูกน้ำ
เราจะไป พิชิต ยอดภูกระดึง
เราจะไปภูกระดึงที่จังหวัดเลยกันนะครับวันนี้เรากำลังขับรถออกจากบ้านนะครับ
ใช่แล้ว
ซึ่งครั้งนี้เราเอา รถไฟฟ้านะครับGood Cat ไปนะครับ ซึ่งก็จะไม่เหมือนขับรถน้ำมันเนาะดังนั้นก็จะต้องมีการวางแผนการเดินทางค่อนข้างที่จะต้องดีๆเลยนะครับ ซึ่ง เราก็จะมีจุด ที่จะต้องแวะชาร์จ เพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายเนี่ยอยู่ จริงๆมีอยู่2จุดด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมาย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปพักกันที่ ที่พักแถวแถวภูกระดึงก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นภูกระดึงวันพรุ่งนี้
และในการเริ่มต้นการเดินทาง พวกเราก็ต้องหาอะไรรองท้องกันเสียหน่อย
ได้มาแล้วได้อะไรมาบ้าง
กาแฟ ได้ขนมไข่กุ้ง
อันนี้เอาไว้
รองท้อง
รองท้องระหว่างเดินทาง
แต่ที่สำคัญเราได้ แว่นไป
กระเป๋า พาไปดูหน่อยดิพาไปดูหน่อยดิ กระเป๋าแบบไหน
ใบใหญ่
สวยงามใบใหญ่ใบใหญ่ ไป
ไปเดี๋ยวเราไปเดินทางต่อ
รถไฟฟ้าที่เราใช้ในการเดินทางในครั้งนี้คือ Good Cat 500 Ultra ซึ่งมีระยะวิ่งสูงสุดอยู่ที่ 500 กิโลเมตร และจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือที่พักชื่อภูกระดึง Family Farm ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติภูกระดึง และที่สำคัญคือมีจุดชาร์จรถไฟฟ้าให้กับพวกเราด้วย สำหรับแผนการเดินทางเพื่อไปยังที่พัก ซึ่งอยู่ห่างออกไป 480 กิโลเมตรนั้น เราจะแวะชาร์จรถด้วยกัน 2 จุด จุดที่ 1 คือสถานีชาร์จโรงไฟฟ้าลำตะคอง และจุดที่ 2 คือปั๊มปตท.ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีชัยภูมิ โดยการเลือกจุดชาร์จของเรานั้นจะกำหนดให้แต่ละจุดอยู่ห่างกันไม่เกิน 200 กิโล เพื่อจะได้หยุดพักทุกๆ 2 ชั่วโมง และประหยัดเวลาในการชาร์จ หลังจากขับรถออกจากบ้านมาได้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง พวกเราก็มาถึงจุดชาร์จจุดแรก โรงไฟฟ้าลำตะคอง ที่จุดชาร์จจุดนี้จะเปิดให้บริการเฉพาะวันปกติตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง ดังนั้นหากเพื่อนๆเดินทางในช่วงเย็นหรือในช่วงวันหยุด อาจเลยไปใช้บริการการชาร์จไฟที่ปั๊มน้ำมันบางจากสีคิ้ว ซึ่งอยู่ห่างจากโรงไฟฟ้าลำตะคองประมาณ 11 กิโล
ที่จุดชาร์จโรงไฟฟ้าลำตะคอง ยังมีร้านสวัสดิการและร้านเครื่องดื่มให้เราสั่งรอตอนที่เราชาร์จรถได้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเครื่องดื่มอะไรให้เราทานบ้าง อันนี้คือสั่งไว้แล้ว
สั่งไว้แล้ว
<laughs> อะไรเอ่ย
<laughs> น้ำลิ้นจี่ปั่นค่ะ ตอนนี้รถน่าจะชาร์จเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่รถกันค่ะ
ดึงได้ไหม เก็บ ไปขึ้นรถ
หลังจากชาร์จไฟเสร็จพวกเราก็ออกเดินทางกันต่อ เพื่อไปยังจุดชาร์จที่ 2 ซึ่งอยู่ที่ปั๊มปตท.ตรงข้ามกับบิ๊กซีชัยภูมิ และอยู่ห่างจากจุดชาร์จจุดแรกประมาณ 140 กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชาร์จที่ 2 แล้วนะคะ คือปั๊มปตท.ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีชัยภูมินั่นเอง ซึ่งตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลือ 232 เดี๋ยวเรามาชาร์จกันดีกว่า
และในระหว่างที่รอชาร์จแบตเตอรี่รถไฟฟ้าให้เต็มนั้น พวกเราก็เดินไปหาข้าวกลางวันรับประทานกัน
ตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มปตท.ตรงข้ามบิ๊กซีชัยภูมิเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เราก็แวะทานข้าวกันเรียบร้อยครับเรา ก็พูดแค่ตอนแรกเราเหลือไฟประมาณวิ่งได้อีก 232 กิโลเนาะตอนนี้เราก็เลยจอดแวะพักยาว
232
เมื่อกี้เราพักประมาณชั่วโมง
ชั่วโมง
หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ให้น้องจอดกินไฟไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ไฟตอนนี้นะครับเข้าไปก็ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์น้องวิ่งได้อีก 400 เกือบ 460 กิโลนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็เหลือเฟือเลยนะครับที่จะไปถึงเป้าหมายแต่ว่าเดี๋ยวเราคิดว่าจะแวะพักอีกสักจุดหนึ่งจะแวะดูอีกสักจุดหนึ่ง
ดูอีกสักจุดหนึ่ง
ซึ่งเป็นจุดที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอชุมแพ ซึ่งเขาจะอยู่ใกล้กับภูกระดึงประมาณ
กระดึง
60 กิโลนะครับซึ่งเป็นจุดที่ อยู่ในการไฟฟ้าเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจุดนั้นเนี่ยจะสะดวกในการชาร์จไฟไหมถ้าเป็นจุดที่สะดวกในการชาร์จไฟนะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ถ้าใครจะมาเที่ยวภูกระดึง ก็สามารถ
สามารถไปแวะชาร์จได้
ใช่ไปแวะชาร์จได้ก็ไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้ระยะทางใกล้มากแค่ประมาณ 50-60 กิโลนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่จุดชาร์จที่อำเภอ
อำเภอชุมแพ
ชุมแพโอเค โก้
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชาร์จที่ 3 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอชุมแพค่ะ
ที่จุดชาร์จไฟ PEA Volta ของการไฟฟ้า จะมีบริการห้องนั่งพักคอยสำหรับผู้มาชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็ออกจากจุดชาร์จตรงกฟผ.
การไฟฟ้า
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอชุมแพมาเรียบร้อยครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่พักแล้วแหละไม่แวะไหนแล้วเนาะ
ไม่แวะไหนแล้วไปที่พัก
<laughs> ใช่ที่จุดกฟผ.ชุมแพเนี่ยเราก็ชาร์จแบตนะครับได้มาประมาณ 90% ตอนนี้เราวิ่งได้อีก400ประมาณ425เกือบ430โลนะครับซึ่งจริงๆก็เหลือเฟือพอสำหรับการที่จะกลับไปชาร์จแบตที่ทาง ตามแผนของเรา
แผนของเรา
เวลากลับบ้านนะครับแต่ว่าที่ตัวภูกระดึง Family Farm นะครับเขาก็จะมีข้อดีก็คือมีที่ชาร์จให้เราด้วยนะครับซึ่งเมื่อกี้เขาก็โทรมาแล้วบอกว่ามาถึงกี่โมงนะครับเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวชาร์จให้กับเรา
มีที่ชาร์จ
นะครับ ตัวภูกระดึง Family Farm นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาจะมีบรรยากาศเป็นยังไงสถานที่จะน่าพักขนาดไหน เนาะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไป
มุ่งหน้าไปสู่
ที่พัก
ที่พักภูกระดึงแฟมิลี่ฟาร์ม
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
และในระหว่างการเดินทางเพื่อไปยังที่พักของพวกเรา เมื่อมาถึงผานกเขา เราก็ตัดสินใจที่จะแวะซื้ออาหารเย็นที่ร้านเจ๊กิม ซึ่งเป็นจุดแวะยอดนิยมของนักเดินทางที่จะขึ้นสู่ภูกระดึง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเจ๊กิมนะคะ ซึ่งเราอะขับรถมา แต่ถ้าหากใครที่จะมารถทัวร์ก็มาสายรถทัวร์ที่ชื่อว่าแอร์เมืองเลย
บริษัทรถทัวร์
บริษัทรถทัวร์แอร์
ที่ชื่อว่าแอร์เมืองเลย
ที่ชื่อว่าแอร์เมืองเลยเขาก็จะมาจอดที่นี่
ก็จะมาจอดที่นี่
น่าจะถึงสักประมาณตี 3ไม่เกินตี 4แล้วก็มาพักหาอะไรทานก่อนขึ้นภูกระดึงนะคะ
ใช่ก่อนที่จะจากจุดตรงนี้ไปภูกระดึงก็จะมีรถแดง
มีรถแดง
เป็น 2แถว
ใช่
เนาะก็ลองสอบถามค่าบริการต่างๆถ้าใครลงมาจากภูกระดึง
ซึ่ง
ก็มาขึ้นรถ
ก็มาขึ้นรถทัวร์ที่ตรงนี้
ที่นี่ ใช่มาซื้อตั๋วที่ตรงนี้ได้
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาโดยรถทัวร์แนะนำให้ขึ้นรอบไม่เกิน 3 ทุ่ม และเมื่อเดินทางมาถึงร้านเจ๊กิม ก็ล้างหน้าล้างตาหรืออาบน้ำให้เรียบร้อย จากนั้นก็สามารถเหมารถแดงในราคาคันละ 300 บาท ไปที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้ หลังจากซื้อของที่ร้านเจ๊กิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ขับรถมาอีกเพียงแค่ 10 นาที ก็ถึงภูกระดึงแฟมิลี่ฟาร์ม ซึ่งเป็นที่พักของเราคืนนี้
ตอนนี้เรามาถึงที่ภูกระดึง Family Farm แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมที่พักกัน
ภูกระดึงแฟมิลี่ฟาร์มเป็นที่พักบรรยากาศดีพร้อมบ่อตกปลาเตาปิ้งย่างและสวนผักที่ผู้พักสามารถเก็บกินได้ฟรี ที่นี่นอกจากจะมีจุดชาร์จรถไฟฟ้าให้กับพวกเราแล้ว ยังอยู่ห่างจากอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้น แถมยังมีบริการฝากรถและรถรับส่งไปยังอุทยานฟรีอีกด้วย พวกเราตัดสินใจเลือกห้องพักสไตล์มูจิหลังที่อยู่ใกล้กับจุดชาร์จรถไฟฟ้าเพื่อความสะดวกในการออกเดินทางในเช้าวันพรุ่งนี้
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตี 5:55
เรากำลังออกเดินทางจากที่พัก ไปอุทยานแห่งชาติภูกระดึง เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 6 นาทีนะครับ เพราะว่าที่พักห่างจากอุทยานไม่กี่กิโลเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนต่างๆที่อุทยาน เดี๋ยวไปเจอกันที่ทางเข้าอุทยานนะครับ
เมื่อมาถึงทางเข้าอุทยาน พวกเราก็ซื้อบัตรค่าเข้าอุทยานคนละ 40 บาท และบัตรค่าบริการสำหรับยานพาหนะอีก 30 บาท สำหรับผู้ที่เอารถส่วนตัวมา เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนที่บริเวณทางเข้าที่จอดรถด้วยนะครับ
ตอนนี้เราลงทะเบียนรถเรียบร้อยแล้ว เราได้เบอร์มา 214 สำหรับการจอดรถค้างคืนนะคะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนเพื่อขึ้นภูกระดึงกัน 2 คนค่ะ
เมื่อมาถึงจุดติดต่อสอบถามของศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ให้เราติดต่อขอซื้อประกันอุบัติเหตุคนละ 10 บาท และหากต้องการแผนที่สำหรับการท่องเที่ยวบนภูกระดึง ก็สามารถติดต่อขอซื้อได้ที่ตรงนี้เช่นกัน
ตรงนี้ก็ซื้อประกันนะคะใบละ10 บาท เดี๋ยวเราจะไปต่อจุดที่2
ในจุดถัดมาให้เราแสดงหลักฐานการจองผ่านแอป QQ และแจ้งความประสงค์ในการเช่าอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เต็นท์หรือเครื่องนอน พร้อมชำระค่าพื้นที่กางเต็นท์คนละ 30 บาทต่อคนต่อคืน
อันนี้เป็นใบเสร็จที่เราจะค้างคืนนะคะ เรามาลงทะเบียนค้างคืน เราจะนอนทั้งหมด3คืนด้วยกัน
หลังจากนั้นให้เดินไปที่อาคารหมายเลข 4 เพื่อติดต่อจ้างลูกหาบสำหรับขนสัมภาระของเราขึ้นภูกระดึง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อป้ายติดกระเป๋านะคะ เรามีทั้งหมด3ใบ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ3ใบนะคะ
กี่ใบคะ
3ใบ
15 บาทค่ะเขียนชื่อติดบัตรเรียบร้อยแล้วค่อยยกขึ้นมานะคะ
หลังจากกรอกข้อมูล และติดบัตรกับสัมภาระของเราเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปชั่งน้ำหนัก เพื่อคำนวณค่าจ้างในการหาบสัมภาระให้กับลูกหาบ
เดี๋ยวเราดูไปถามพี่เขาก่อนว่ากระเป๋าเราจะถึงตรงนู้นกี่โมง พี่คะแบบนี้ขึ้นไปแล้วกระเป๋าหนูจะไปถึงตรงนู้นประมาณกี่โมง
ประมาณ4 โมงเย็น5 โมงเย็นนั่นแหละครับ
4 โมงเย็นประมาณ5โมงเย็น
แล้วเราก็เข้าไป ถาม
ติดต่อ
ครับเราข้างบนก็จะมีที่จัดหาสัมภาระเหมือนกันไงบนเขา เราเข้าไปถ้าเจอสัมภาระก็ยื่นทางบัตรที่คิดตังค์ให้กับลูกหาบนะครับถ้าหากันไม่เจอก็ให้เจ้าหน้าที่ประกาศหาให้ได้แต่ว่ามันเจอกันอยู่หรอกเพราะว่ามันมีที่รับจุดเดียวกันหมดนะครับ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และเมื่อพร้อมแล้วก็มาลงทะเบียนณจุดสุดท้ายตรงบริเวณทางเดินขึ้นภูกระดึง
เราจะไปที่ไหนกันบ้างเอ่ย ที่ที่แรกจุดหมายแรก น่าจะเป็นซัมแฮก
ซัมแฮก เดี๋ยวเราจะไปซัมแฮกเดินประมาณ
แล้วเราก็จะเดินขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปจนถึง หลังแป ใช้ระยะทางประมาณ5กิโลเมตร5กิโล430เมตรถึงหลังแป
ใช่
นะ
ใช่
แล้วก็
ตีว่า5 กิโลครึ่ง
จากหลังแป เราก็จะไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
อีก3 กิโลกว่าๆใช่ค่ะ
อีก3กิโลกว่าๆ นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น9 กิโลประมาณนั้น
แล้ว 9 กิโล
นะครับ หอบแน่
หอมแน่
นี้เขาก็เริ่มเดินกันแล้วนะครับ ไปดู
หากใครไม่ได้เอาไม้ trekking มานะคะ ก่อนที่จะขึ้นนะคะ เราสามารถมาเลือกไม้ตรงนี้ไปใช้ได้นะคะ
และเมื่ออุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้ว พวกเราก็เตรียมมุ่งหน้าสู่ยอดภูกระดึง
นี่เราก็มา ถึงซ้ำแรก ชื่อว่าซัมแฮก จริงๆซัมแฮกแปลว่าอะไร ซัมแฮกก็คือซัมแรก
ซำแรก เรามาถึงซำแรกแล้วนะคะทุกคน ไม่เหนื่อยเลย ชิลมาก ตอนนี้เรามาถึงซำแฮกแล้วนะคะ ด้วยระยะทางที่เราเดินมาคือ 1 กิโล เราใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงพอดี และหลังจากนี้เราจะไปต่อที่ซัมบอน และระยะเวลาเดินทางก็จะประมาณ 700 ระยะทางก็ประมาณ
ระยะทาง
700 เมตร แต่ก่อนที่เราจะเดินไปซัมบอน เราเข้าไปดูก่อนว่าข้างในมีอะไรขาย แต่เพียงว่ามาถึงจุดแรกสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือแตงโมนะคะทุกคน
ซำแฮกเป็นจุดพักจุดแรก จากทั้งหมด 8 ซำก่อนที่จะขึ้นสู่หลังแปซึ่งเป็นยอดของภูกระดึง นักท่องเที่ยวที่มาถึงซำนี้มักจะแวะพักดื่มน้ำและรับประทานแตงโมเย็นๆและอย่าลืมแวะไปที่จุดชมวิวซึ่งอยู่หลังร้านอาหารด้วยนะครับ
ไป เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ ไปซัมบอนค่ะ อีก 700 กิโล
700 เมตร700 กิโลตายพอดี
อีก 700 เมตรเพื่อนๆ ทำกกโคนแล้วค่ะ
กกโดน
<laughs> พูดสองรอบไม่เหมือนกันเลย กกโดน
ใช่ นี่ก็เป็นซัมแคร่
เรามาถึงซำแค่แล้วนะ
มาถึงตั้งนานแล้วแหละจนกินข้าวเสร็จแล้ว แต่ป้ายมันอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเรากำลังจะไปหลังแป
อีก โล 300
โล 300 เมตร
ซึ่งเขาลือกันว่า มันเป็นทางชัน
ก่อนจะขึ้นหลังแปอ่ะก่อนจะขึ้นอ่ะมันเป็นทางที่เดินยาก
ใช่เป็นทางยกระดับ
เขาบอกแบบนั้น ใช่แล้วมีบันได
โทเว
ชัน มีบันไดชัน
เราก็เลยกะว่าจะมองหาลูกหาบให้แบกเราขึ้น ลูกหาบคนเมื่อกี้เขาแบก50 กิโลอ่ะคือแบกลูกน้ำได้เลย
ใช่
เพราะลูกน้ำหนักไม่ถึง50
เราไม่ถึง50แบกได้สบายสบายเลย
นะครับนี่ก็เป็นซำแคร่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อน